นายสมัยเจริญช่างที่ปรึกษาพรรคสร้างอนาคตไทยพร้อมด้วยนายสุรนันทน์เวชชาชีวะรองหัวหน้าพรรค นายอิทธิวัฒน์พิทักษ์คุมพลกรรมการบริหารพรรค นายณัฐนันท์กัลยาสิริผู้ประสานงานเขตคลองสามวา และนายฮาซันวันนุผู้ประสานงานเขตหนองจอก ได้ร่วมงานวันอนุรักษ์คูคลองแสนแสบสายน้ำพหุวัฒนธรรมณ มัสยิดกะมาลุอิสลามซอยประชาร่วมใจ 48 นายสมัยกล่าวว่าพรรคและทีมงานในพื้นที่ทุกคนมีเจตนารมณ์ที่จะร่วมปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะคูคลอง ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือจากองค์กรส่วนท้องถิ่นและองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในการร่วมสร้างและพัฒนาให้แม่น้ำลำคลองกลับมาสวยงามเหมือนในอดีต นายสุรนันท์กล่าวว่าพรรคสร้างอนาคตไทยมีนโยบายที่จะกลับมาพัฒนาชุมชนริมคลองที่ถูกทอดทิ้งมาเป็นเวลานานให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้วิถีชีวิตริมน้ำได้ดังเดิมเนื่องจากปัจจุบันมีการถมคลองเพื่อทำถนนสร้างหมู่บ้านจนส่งผลกระทบเส้นทางการระบายน้ำและเกิดปัญหาน้ำท่วมขังในปัจจุบัน การแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากเป็นปัญหาระดับชาติที่ทุกฝ่ายทุกหน่วยงานจะต้องเร่งแก้ไขต้องกลับมาวางผังเมืองกันใหม่ทั้งหมดเพื่อจะได้มีการแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืน